ครับ เราปรุงกันสดๆครับ น้ำจิ้ม เมนูของเราก็กุ้งแช่น้ำปลานะครับ ปรุงเยอะแยะนะครับ มีมะระ คะน้า
หมูจะเอาผักชีบ่
ลืมผักชี ไปว่าเป็นเลย เราทุกอย่างนะครับ หัวกุ้งเราก็ไม่ทิ้งครับ สดๆหวานๆครับ เนื้อหวานๆ มะระของเราสวยๆครับ เป็นไงครับ
อร่อยมากเลยครับ โอ้โห
มะระบ่ขมป่ะ โอ้ สุดยอดครับ กินเป็นตาแซ่บมากครับ
ทุกวันก็แดกแต่ lean ในทุกๆค่ำคืน แทบจะยืนไม่ไหวแต่ก็ยังกล้ำกลืน Purple and green Purple and green มีแต่ม่วงกับเขียว yeah Purple and green Smoke OG Kush ในทุกๆค่ำคืน แทบจะยืนไม่ไหวแต่ก็ยังกล้ำกลืน Purple and green Purple and green มีแต่ม่วงกับเขียว yeah Purple and green ฟ้าสลัวยามเย็น ทำให้เห็นสรวงสวรรค์ นกน้อยร้อยพัน ช่างเสกสรรเสียจริง แต่อันที่จริงฉันน่ะเมาเพราะฤทธิ์ lean จะแอ๊บไปทำไมไม่ได้ประกวดมิสทีน แค่ขยับเข้ามา I know you wanna kiss me ส่งสายตา you wanna ride with me ใครก็เรียกแบงบาทโคกบอย เร็วเข้าสิผมขอโชคหน่อยนะ